สวัสดีครับพี่ออมครับผมวันนี้ก็จะมาขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่ให้การสนับสนุนพวกเราในวันนี้นะฮะที่มาร่วมเข้ามาชมไลฟ์หาเกินบริจาคคุณหมอนะครับ ก็ขอบคุณทุกยอดบริจาคไม่ว่าจะมากจะน้อยนะฮะก็เงินบริจาคของคุณส่งไปถึงคุณหมอแน่นอนครับผมขอบคุณจริงๆฮะเพราะว่าพี่ผมก็เป็นหมอไงผมก็เลยเข้าใจนะจุดๆนี้ดีครับ เราก็เห็นเทรนที่ปั่นกันนะครับผมก็ขอบคุณมากฮะขอบคุณรับรู้ได้ถึงกำลังใจนะฮะแล้วก็ตอนแข่งก็มีแอบเข้ามาดูในไลฟ์เฟซบุ๊กนะฮะก็เห็นกำลังใจของทุกๆคนนะฮะก็ต้องยังไงก็ฝากเพื่อนๆในทีมผมด้วยนะฮะสำหรับป่านะฮะป่าของเรา ก็มีขายหอยจ้อนะครับเดลิเวอรี่อยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับผมก็เปิดอุ่นกันได้เดี๋ยวจะแชร์ไปที่ facebook นะครับผมส่วนแคลรี่ตาสองตาสามก็เปิดเสื้อนะครับชื่อว่าแขกุดจุดสไตล์นะครับผมใน Instagram มราคาไม่แพงสอง3้อยสาอยประมาณนี้แล้วก็ล่าสุดกระมัดย้อมด้วยก็ ไปชมกันได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยู่แถวบางบ่อนะฮะก็แวะไปได้นะครับมากินจิรามเมงนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ตอน11อโมงนะฮะก็ มาดูกันได้ครับผมที่ทางดาราเดลี่ครับใช่และรับผมแล้วก็เงินบริจาคยังไม่สิ้นสุดนะฮะก็สามารถบริจาคก,กันได้เรื่อยๆนะครับผมติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook Gamer and Giver ได้เลยครับ หมดแล้วที่จะพูดวันนี้อ๋อ mm hmm. oh, แล้วก็ กนวดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ ผมแล้วก็พี่เจมก็มีขายข้าวนะครับผมเชื่อว่างดแปลว่ากินได้มันข้าวมันกุ้งข้าวผัดมันกุ้งนะฮะก็ไปตํากันได้นะครับผมแต่ล่าสุดก็คือหัวแก๊สลุดทําไม่ได้ก็แล้วแต่ลมเขานะฮะก็ไปติดตามอุดนุนกันได้นะฮะ ประมาณนี้ที่จะมาบอกนะครับกระดุมเบาได้เบาประมาณนี้ครับผมก็อยู่บ้านนะฮะเล่นเกม ออกกำลังกายกันด้วยละกันนะครับผมกินแต่พอประมาณเนาะคิดถึงทุกคนครับไปเจอกันเมื่อทุกอย่างมันปกติและปลอดภัยนะครับผมสตรีมเกมทำไม่เป็นพอดีไม่เขาทำให้ทำไม่เป็นทำไม่เป็นทำไม่เป็น,ปนถ้าทำเป็นก็ อาจจะมาสตรีมให้นะครับผมช่วงว,างว่างวันช่วนี้ก็ว่างนะครับตอนนี้ก็มีเล่น PUBG r o v แล้วก็พวกบอร์ดเกมออนไลน์กับเพื่อนนะครับผมก็เจอก็ทักทายกันได้นะฮะเมื่อวานก็บังเอิญจะมาซ้อมทีมแข่งวันนี้นี่แหละแล้วก็แบบบับงเอิญกดไปเจอ ทีมของคุณสุรเดชกับพี่บีสุกิจไม่ใช่พี่บีเคเอ็นก็เลยออกมาซ้อมกันก็สนุกสนานวันนี้เขาก็ชนะนะครับผมสนุกด uh ีครับก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ส่งกำลังใจให้คุณหมอพยาบาลนะครับผมแล้วก็ผู้ติดเชื้อโควิดนะฮะขอให้ในแต่ละวัน สักวันนึงที่เราตื่นมาแล้วมันจะไม่มียอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ฝากไปเท่านี้ครับขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะในวันน,นี้เจอกัน11บโมงไปละบ๊ายบาย อย่างแม่แม่ชมแมวอยู่ตัดเล็บให้แมวต้องคุยกับแมวว่าเก่งจังเลยเก่งจังเลยเจอกัน